โอ้โหสวยงามมาก เป็นถ้ำธรรมชาติเลยเนาะ
ใช่
โอ้สวัสดีน้องหมา เจอน้องหมาด้วย สวัสดี ว้าว โอ้สวย ต้องเดินต้องระวังนิดนึงนะครับ หินค่อนข้างที่จะคมทีเดียวเชียว นี่ทุกคนดู แน่ ว้าว สวยมาก นี่ทุกคนสมัยก่อนมันจะไม่มีบันไดนี้ จะต้องปีน ต้นเนี้ยครับทุกคนเนี่ยฮะ นี่ฮะค่อยๆปีนลงไปทุกคน เรามาได้ ครึ่งทางละ ว้าวดูด้านล่าง ว้าว คือถ้าใครกลัวความสูงนี่ก็จะแบบเสียวๆนิดนึง ว้าว ถ้ำกว้างมาก เหมือนแมงป่องผสมแมงมุม ผสมกุ้ง <laughs> โอ้นี่ทุกคนปากถ้ำที่เราลงมา โหอลังการอ่ะ สวยมากสวยมากสวยมาก
อีก600 เมตร เลี้ยวขวา
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปกับปอน Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับไปชมนะครับถ้ำนะครับที่วนอุทยานถ้ำเขาน้อยครับอยู่ที่อำเภอโพธารามนะครับจังหวัดราชบุรี นะครับสำหรับวนอุทยานถ้ำเขาน้อยเนี่ยก็จะเป็นอุทยานนะครับที่ อยู่ในเขตป่าไม้นะครับ นะฮะจะภายในเนี่ยจะมีถ้ำอยู่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 3-4 ถ้ำทุกคน นะครับก็สามารถเข้าไปเที่ยวชมกันได้ครับจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยพาเข้าไป แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวพาเข้าไปชมนะฮะทุกคน ใกล้ถึงแล้วทุกคนนะครับเหลือประมาณไม่ถึง1 กิโลเมตรแล้วครับเราจะถึงกันแล้วฮะ ถนนก็ถนนดีเลยนะครับเป็นถนนลาดยางอย่างดีเลยฮะทุกคน
เลี้ยวขวา
รถทุกประเภทสามารถเข้ามาได้ เดี๋ยวชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับ อ๋อมีป้ายบอกทางอยู่นี่ไง วนอุทยานถ้ำเขาน้อยเลี้ยวขวา
อีก300 เมตร เลี้ยวซ้าย
อุณหภูมิที่ราชบุรีนะครับแถวแถวอำเภอโพธารามจอมบึงเมื่อเช้าเนี่ย19 องศาทุกคน 18-19 องศาอากาศเย็นสบายมากเลยครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
อากาศเย็นสบายมากโอ้โหแนะนำเลยครับมาเที่ยวกันได้นะครับ นี่เราใกล้ถึงแล้ว วนอุทยานถ้ำเขาน้อยครับทุกคน ตรงนี้เหรอ ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปก่อน ครับทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงที่วนอุทยานถ้ำเขาน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับวนอุทยานถ้ำเขาน้อยอยู่ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี นะครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดนิยมของจังหวัดราชบุรีอีกที่หนึ่งเลยครับทุกคนนะครับก็สำหรับที่นี่จะมี แหล่งท่องเที่ยวเป็นถ้ำนะครับแล้วก็เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับจะมีถ้ำที่เปิดให้นักท่องเที่ยวชมอยู่ประมาณ3ถ้ำนะครับถ้ำแรกเลยก็คือข้างหน้านี้เลยครับถ้ำดินนะครับถ้ำดินถ้ำที่2ก็จะเป็นถ้ำปากกว้างส่วนถ้ำที่3ก็จะเป็นถ้ำ พระแม่ธรณีนะครับก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวชมได้ประมาณ3ถ้ำแล้วก็จะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยเนาะประมาณกี่กิโลเมตรครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติประมาณกิโลครึ่งอ๋อโอเคก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยวถ้ำกันนะครับนี่เลยถ้ำแรกเรามาถึงข้างหน้าปากถ้ำแล้วทุกคน ถ้ำนี้ชื่อถ้ำดิน
ถ้ำดิน
ใช่ไหมครับชื่อถ้ำดิน โอ้โหสวยงามมาก เป็นถ้ำธรรมชาติเลยเนาะ
ใช่
โอ้แต่พี่เชิญเลยครับ
เขาจะไม่ติดไฟเขาจะไม่ติดไฟไม่ติดอะไรเพราะว่า
อ๋อ จะแบบให้แบบธรรมชาติเดิมๆเลยเนาะ
ธรรมชาติ
โอ้ อ๋อด้านในจะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะครับ อ๋อ เป็นพระพุทธโสธรอ๋อ โอ้ผมได้ยินเสียงค้างคาวด้วย
ค้างคาวมีค้างคาวจ้ะ
อ๋อ
มันจะมาที่ตรงนี้ ต้องฝาดทุกวัน
อ๋อครับ นี่ฮะสาธุนะครับขออนุญาตนะครับ
เดิน
อ๋อ
มันไม่ลึกจ้ะ
อ๋อ
ไปได้หน่อยเดียวก็ตันแล้ว
อ๋อ ขออนุญาตเข้าไปดูแป๊บนึง
ได้จ้ะ
อ๋อตรงนี้เป็นขี้ค้างคาว
ตรงที่ข้างคาว
อ๋อ
เห็นไหมป่ะ
อ๋อประมาณนี้ไม่ค่อยไม่มีอะไร
เขาข้างคาวเพียบเลยอ่ะเห็นไหมเนี่ย
โอ้ค้างคาวเพียบเลย
เพียบเลยอ่ะคุ้งที่คาวมัน
โอ้โห นี่ครับทุกคน
ยิบยับยิบยับ
เป็นค้างคาวพันธุ์อะไรอะครับตรงนี้
ไม่รู้เหมือนกันอยู่มาตั้งหลายปีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างคาวพันธุ์อะไร
อ๋อ อ๋อครับผม สวยเนาะ นะด้านบนจะมีเป็นปล่องนะครับเป็นแสงสว่างทะลุเข้ามาได้ ดูธรรมชาติสวยงามมากทุกคน อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูตรงนู้นหน่อย
ได้
ครับ ว้าว
แต่ต้องระวังมันจะล้มเพราะว่า
ครับ โอ้สวยสวย อ๋อตรงนี้เหมือนกับเป็นโพรงเข้าไปนะครับ นี่ครับจะเป็นโพรงเข้าไป เห็นไหม อ๋อด้านในเหมือนจะเป็นทางขึ้นไปนะทุกคนแต่ว่า ผมน่าจะไม่ขึ้นไปอะครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับแบบประมาณนี้ทุกคนหิน ผนังถ้ำเป็นแบบธรรมชาติเลยนะสวยมากครับ ตรงนี้จะเป็นโพรงเข้าไปทุกคน ว้าวสวัสดีน้องหมาเจอน้องหมาด้วย สวัสดี ประมาณนี้ครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็น โพรงเข้าไปนะ ว้าว ดูดีอ่ะ พี่ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับจ้ะ โอ้ จ้า ด้านในอ๋อก็ ไม่มีอะไรครับตรงนี้เป็นเหมือนเป็นแอ่ง เป็นแอ่ง ว้าว สวยงามสวยงามทุกคนนี่ครับ นะครับวนอุทยานถ้ำเขาน้อยทุกคนสวยไหม ดูฮะ ว้าวสวยงามมาก โอเคนี่ก็คือถ้ำแรกนะครับนี่ครับจะมีพระพุทธโสธรอยู่นะครับ สวยสวยทุกคน ดูสวยเนาะ ว้าว บรรยากาศครับทุกคน ถ้ำดินนะตรงนี้ นี่สวยไหม ถ้ำดินนี่จะอยู่ ตรงใกล้ๆกับที่ทำการอุทยานเลยนะฮะก็คือจอดรถแล้วก็ นี่เราก็จะเห็นถ้ำเลย นี่ เดี๋ยวเราจะไปชมถ้ำต่อไปกันครับทุกคน
ตีห้าไม่รู้นะมันจะจบ
จะมีเป็น ป้ายบอกอยู่นะครับถ้ำปากกว้าง50 เมตร จ้า จุดชมวิวเขาน้อย50 เมตรจ้า
เมตร
โอเค จ้าไปกันครับ นี่ครับ เราจะเดินขึ้นเขา เที่ยวถ้ำเดินป่าปีนเขา
ตรงนี้จะต้องปีนลำบากหน่อย
ว้าว
กลมนี่มันผุ
อ๋อ
เดินระวัง
ครับ
จะล้ม
ว้าว
ใบไม้มันร่วงเยอะทำความสะอาดกัน บ่อย
ชุบชุบชุบ ชุบ อันนี้เป็นทาง
พาไปถ้ำปากว่า
ถ้ำปากกว้างนี่ ว้าวลมเย็น
ลมเย็น
ลมเย็นอากาศดี เมื่อเช้าที่นี่หนาวไหมครับ
หนาว
หนาวเนอะ
หนาวมาก
ผมนอนที่ในจอมบึงอ่ะ โอ้โหแทบจะปิดแอร์ <laughs> หนาวมาก
แอร์เปิดไม่ได้เลย
ใช่
หนาวมาก
หนาวมาก 18-19 องศาเองมั้ง เมื่อเช้านี้ โอ้สวย ต้องเดินต้องระวังนิดนึงนะครับ
เดินระวัง
หินค่อนข้างที่จะคมทีเดียวเชียว อันนี้เป็นหินธรรมชาติเลยเหรอครับ
ใช่หินธรรมชาติ
อ๋อ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
มาทำแต่ความสะอาดแค่นั้น เดี๋ยวเราต้องปีนกระไดลงถ้ำนะ
ครับ ว้าว สวยนะ ชมฮะบรรยากาศ เส้นทาง เดินไปถ้ำปากกว้างนะครับ อึบอึบอึบ แต่หินอย่างนี้ดีอย่างมันไม่ลื่นเนาะพี่เนาะ
ไม่ลื่น
ใช่มันเกาะรองเท้าดี แต่ถ้าได้ลื่นที่คมน่าดู
ใช่ นี่เป็นจุดชมวิว
อ๋อ ทุกคนตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวครับ อ๋อนี่ มีป้ายบอกอยู่ นี่ทุกคนดู แน่ว้าว สวยมาก จุดชมวิวนะครับก่อนที่จะขึ้นไปชมถ้ำปากกว้าง โหเห็นภูเขาลูกนู้น นี่ฮะ วิวทิวทัศน์ จังหวัดราชบุรีนะโห สวยงาม ชมบรรยากาศ นี่ว้าว วันนี้เรามีพี่ใจดี พาเรามา สองท่านเลย นี่ครับ ถ้ำปากกว้างนะ นี่มีป้ายบอกอยู่ ชุบ ครับ ระวังหินมันคลอนนะ ว้าว
แต่ก่อนนี้เขาต้องปีนต้นไม้ลงกันนะ
ว้าวสวย อ๋อที่ว่ามีต้นไม้เอียงๆอ๋อครับ
เนี่ยต้นไม้ต้นเนี้ย ต้นตะเคียนหนู
ตะเคียนอะไรนะ
ตะเคียนหนู
ตะเคียนหนูอ๋อ นี่ทุกคน ถ้ำปากกว้าง นี่
วันนั้นฝรั่งมาไม่ขึ้นกระไดหรอก
อ๋อต้นนี้เหรอ
ใช่
อ๋อได้ครับ นี่ทุกคนสมัยก่อนมันจะไม่มีบันไดนี้จะต้องปีน ต้นนี้ครับทุกคนเนี่ยฮะ นี่ฮะค่อยๆปีนลงไป นี่โอเค
ฝรั่งก็ปีนขึ้นมาตรงนี้เลยนะ
อ๋อ
ฝรั่งปีนต้นไม้ขึ้นมาเขาไม่ขึ้นกระได
ครับ อ๋อ ลงไปได้เลยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเดินนำเลย
จ้ะ โอเค เราลงไปชมกันถ้ำปากกว้างโอ้โหข้างล่าง อลังการมากครับ ว้าว
ถอยหลังเลย นั้นเด็กยังลงเลยอ่ะ
อ๋อ
เด็ก4 ขวบลงใช่
4 ขวบ ลงเองด้วยเหรอ
เป็นคนแรกเลยนะ
สุดยอด
สุดยอดมากเลยเด็กคนนั้นอ่ะ
สุดยอด เก่งมากกล้ามาก ว้าว นี่ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลงกันนะทุกคนสาธุครับขออนุญาตนะครับ โอเคเดี๋ยวกล้องอาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะ โอเคครับ
ไม่ลึกเท่าไรหรอก ไปเลย
ชุบ
ไม่ลง
โอเคคน เรามาได้ ครึ่งทางละ ว้าวดูด้านล่าง ว้าว คือถ้าใครกลัวความสูงนี่ก็จะแบบเสียวๆนิดนึง ใช่ แต่ไม่น่ากลัวนะครับบันไดเป็นบันไดเหล็กมั่นคงเลย โอเค ชุบ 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 มาถึงแล้ว
เพราะต้นไม้จะทำเป็น
อ๋อ เป็นขั้นบันได อ๋อนี่ครับ นี่ทุกคนต้นนี้สมัยก่อนต้องใช้ต้นนี้ลงมานะเห็นไหม เดี๋ยวผมพาดู นี่ฮะเขาจะทำเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นไว้ ว้าว
น้องคนนั้นอยู่ได้ปะ ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกมีแต่ลิงมีแต่ลิงแค่นั้นแหละ
โอเค ว้าวทุกคน ชมบรรยากาศ เฮ้ยสวยสวย
ถ้าเกิดลงไปไม่ไหว
ว้าว ถ้ำกว้างมาก
ถ่ายขึ้นมาปากถ้ำสวยมาก
ว้าว อ๋อ โหถ้ำกว้างมากครับ ครับ โหสวย ว้าวทำไมถึงชื่อถ้ำปากกว้างครับพี่ที่นี่ หรือว่าเป็นชื่อนี้มาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้ว
เป็นชื่อแบบนี้มาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมแต่ตะก้อนนี้เขาเรียกเป็นถ้ำต้นไม้
อ๋อ ถ้ำต้นไม้ก็คือมาจากต้นนี้เหรอฮะ
ใช่ต้องปีนต้นไม้ลง ทีนี้หัวหน้ามาเปลี่ยน
อ๋อ อ๋อ
ถ้ำปากกว้าง
ครับ สวยนะเหมือนเป็นหุบเขาเลยเนาะ ใช่เหมือนเราลงมาในหุบเขาอะครับ ดูบรรยากาศ ว้าวหินงอกหินย้อย สวยมาก โอ้โห แต่ทางค่อนข้าง adventure นิดหนึ่งนะ ว้าว ชุบ
ต้องเดินเอียง
ครับ
ถ้าเดินตรงๆมันจะลื่น
ดูทุกคน บรรยากาศถ้ำโอ้โหหินงอกหินย้อยสวยมาก สวยมากสวยมากสวยมาก ชมฮะ ชุบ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  ว้าว
นี่มันเป็นหินงอกหินย้อย
ว้าว อ๋อ
นี่ไงหินกำลังงอก
อ๋อเนี่ยเหรอครับ
หินกำลังงอกนี่ไงกำลังงอก
อ๋อ หินงอกหินย้อย
นี่ อันนี้จะงอกสุดแล้ว
ว้าว
อันนี้จะงอกสุดแล้วจะชนกับดินข้างล่าง
อ๋อเนี่ยเหรอครับ
เนี่ย
อ๋อโหมัน
งอก
กลายเป็นเสาหินเลยเนาะ
หินงอก ใช่
อ๋อโหสวยอะ
นี่อันนี้เพิ่งจะเกิดก็เนี่ย
เนี่ยเหรอฮะ
ถ้าเราไปโดนมันจะหัก
อ๋อต้องห้ามโดนเนาะ
ห้ามโดน
ใช่นี่ครับ หินงอกหินย้อยอุ้ยสวยเนาะ
ใช่
เหมือนหลอดเลย
ใช่โดนมันก็เปาะมันก็หักหมดเลยน่ะ
<laughs> อ๋อ
เพราะเปาะมากเลยแต่ว่านี่มันเป็นแล้วเลย
อ่า
แบบเนี้ย
ซึ่งในอนาคตมันก็จะใหญ่
ใหญ่แบบนี้
เหมือนกับอันนู้น
ใช่
อ่านี่ฮะจุดกำเนิด หินงอกหินย้อย
แต่ก่อนนี้มันไม่ได้เป็นแบบนี้แต่ก่อนนี้มันเป็นถ้ำนั่น
อ๋อ เฮ้ย อันนี้ตัวอะไรอะครับ
ไหน
เนี่ยฮะ
ตัวนี้บะโบไม่ใช่แมงมุมเนาะ ไม่ใช่แมงมุม
แปลกจังไม่เคยเห็นเลย
<laughs> กุ้งตัว
แปลกจัง
มันไม่ใช่แมงมุม
อ๋อ
ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่
เหมือนแมงป่องผสมแมงมุม ผสมกุ้ง <laughs> นี่ฮะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในถ้ำนะครับซึ่งข้างนอกเราจะไม่ค่อยได้เห็นกัน
ใช่ ใช่
นี่แสดงว่าระบบนิเวศที่นี่ค่อนข้างดีเลย
อืม
เนาะ
นี่ก็หินเหงาะ
วิค้างคาว
ข้างขาวห้อยหัวเนี่ยนะ
ค้างคาวห้อยหัว
ข้างขาวห้อยหัว
อ๋อตรงนี้ก็สุดแค่นี้ใช่ไหมฮะ
สุดแค่นี้เดี๋ยวจะพาไปอีก
อ๋อ
ไปคลองมีค้างคาว
ที่หนึ่ง
อ๋อ
เยอะอันนี้ก็หินเหงาะเยอะเนี่ย
โอ
นี่ข้างขาว้ไม่
เราไม่มีหรอ
นี่ดูคนดูหินงอกหินย้อย
นี่หินงอก
ข้างหลังก็ได้นะหินเยอะ
นี่เป็นเสาหินเลยนะ
เดี๋ยวไปถ้ำแม่ธรณีจะสวยกว่านี้
อ๋อ โอ้
มันมีหินงอกเยอะ
ว้าวนี่สวยจังเลยหินงอกหินย้อยทุกคนดู สวยไหม
ต้องดูข้างข่าวไม่ยอมไป
ว้าว ดูค้างคาวฮะ
ไม่ยอมไป
มาโชว์ตัว
ไฟ
ให้นักท่องเที่ยวได้ชม
ไฟของเราเนี่ยชอบเป็นไข่ดาว
อ๋อ ว้าว
ไฟออกก็
สวยงามสวยงาม นี่นะครับ
นี่ก็หิน เงาะเยอะ
อ๋อนี่เป็นรากไม้
นี่เป็นรากไทร
อ๋อรากไทรเหรอฮะอ๋อ
ใช่ ทะลุมาเลย
ทะลุมาหาอาหารด้านในถ้ำ
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวตรงนู้นนี่ไปที่หนึ่งก็จะทะลุ
อืม ตรงนี้เหมือนเป็นรอยขุดเลยเนาะพี่
ใช่แต่ก่อนนี้มีคนมาลักขุดดินไปขาย
ใช่ไหม อ้าวเหรอ
จะขึ้นตรงนู้นอะ
ไปขายไปทำอะไรอะครับ
ขึ้นทางเดียวขึ้นทางฮะ
ขายไปทำอะไรอะครับ
เป็นปุ๋ยปะ
ก็เป็นปุ๋ยไง
อ๋อเหมือนกับเป็นขี้ค้างคาวอะไรเงี้ยเหรอ
ดินเขาเรียกเอา
ใช่ค่ะ
ใช่
อ๋อครับ
เป็นขี้ค้างคาว
แต่ก่อนนี้เขายังไม่มีได้ไงไม่มี
อ๋อ
นโยบายที่จะ
ครับ แสดงเมื่อก่อนก็เป็นป่าแบบป่าชาวบ้านธรรมดา
ก่อนนี้เขายังไม่ห่วง ก่อนนี้เขายังไม่ห่วงไง
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวจะพาไป
นี่
ทะลุไอ้นี่
สวยงามสวยงาม โอเค ถ้ำปากกว้างถ้ำปากกว้าง หรือถ้ำต้นไม้อ๋อมีทางแยกไปอีก โอเค
จะต้องก้มหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวโดนห่วง
จ้า ว้าว ว้าวว้าวว้าว
ต้องดูข้างคาวไม่ออก
วิดูลายหินสวย
นี่ยายมันอยู่นี่หมดเลย
อ๋อ อ๋อตรงนี้มันเป็นโพรง
เป็นโพรง
มันต้องเป็นตรงนี้เป็นโพรง
เขาจะอยู่ทั่วตลอด
นี่ทุกคนด้านในแต่เราจะไม่ออกไปนะไม่เข้าไปนะ ว้าว Amazing ตรงนี้เป็นช่องนะฮะ จุดเช็คอินถ่ายรูปได้ทุกคน จุดเช็คอินถ่ายรูปได้ <laughs> เอาหน้าโผล่มา
ได้แล้วเนี่ยโผล่หน้ามาได้
<laughs> ใช่
ฮะ
เนี่ยโผล่หน้ามาถ่ายรูป
เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูป
บ้าง
<laughs> เฮ้ยมันเหมือนเป็นดินทรายเนอะพี่
เหมือนขี้ข้างคาว
อ๋อ
มันขี้ขาวปนไง
นุ่มๆเนี่ยดูดิ
เนี่ยถึงได้ชอบเลย
ใช่ วันนั้นเด็กคนนั้นมาคุกใหญ่เลยคุกขี้ขาวอยากหนาว
อ๋อ อ๋อเนี่ยครับทุกคน
ตรงนี้ระวังหน่อย ตรงนี้เดินระวังหน่อย
ค่อยไม่ต้องรีบเขาถ่ายอยู่
เออ
ว้าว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 สวยสวยสวย โอ้ เย็นเลยอะ
เย็นตรงนี้เย็น
โอ้ตรงนี้เย็นเลยพี่
ข้างในก็มีปล่อง
อ๋อ โอ้โหทางไปได้อีกนี่นา
นี่แหละของขุดทั้งนั้นแหละ
ยังไม่ตันพี่มองเห็นไหมอ๋อพี่มีอยู่
แต่ว่าถ้าเขาไม่ขุดก็ไม่มีถ้ำให้เราเที่ยวได้
ไฟมา
<laughs> ใช่ไหม
อ๋อ พี่หน้าฝนมันน้ำมันท่วมไหมตรงนี้
ไม่ท่วม
ไม่ท่วมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ท่วม
อ๋อแสดงว่าหน้าฝนก็มาเที่ยวได้
ใช่น้ำฝนก็มาเที่ยวได้
อ๋อ
น้ำฝนจะสวยนะ
อ๋อครับ
เพราะว่ามันเขียวไปหมดไง
มันเขียวไปหมด
หน้านี้มันจะเหมือนจะแห้งแล้ว
อืม
ใบไม้มันจะนั่นหมดเนี่ย
ว้าวตรงนี้เป็นห้องโถง
จะสุดแค่นี้แหละ
อ๋อสุดแค่ห้องนี้
จ้ะ
อืม
นี่ไงสระเนี่ยต้นไทร
อ๋อนี่ทุกคนลากไฟ
มันทะลุมาหากินมันมีปล่อง
อุ้ยค้างคาวเยอะเลย
มันมีปล่องตรงนู้นอะ
ข้างคาวมันหายหมดแล้ว
วันนี้นี่น้อยแล้วเหรอครับ
ข้างคาวมันเยอะกว่านี้เลย
หรอ
เยอะกว่านี้ไปไหนหมดเลยอะ
อ๋อ อันนี้จะเป็นหินงอก หินงอกนี่สาธุนะครับขออนุญาตนะครับ ดูฮะบรรยากาศภายในถ้ำ เหมือนมีรอยโดนขุดเลยเนาะพี่เนาะ
นี่แหละ
อืม
<laughs> แต่ถ้าเขาไม่ขุดเราก็ไม่มีที่เที่ยวนะ
อ๋อแสดงว่าจริงๆมันจะเข้าลำบากกว่านี้ใช่ไหม
ใช่แต่ก่อนนี้ไม่มาถึงนี่หรอก
อ๋อพอขุดไปแล้วเราถึงเดินเข้ามาได้
ใช่เนี่ย
อ่า
เนี่ยเงาเงาเนี่ยขี้ข้าวตรงนั้นเลยเนี่ย
อ๋อครับนี่ฮะ นี่ฮะมันเป็นผงๆเนาะ
ใช่เงาเงา
ปุ๋ยอย่างดี
ปุ๋ยยังดีอะ
ปุ๋ยอย่างดี
ไปใส่พวกฝรั่งพวก
อืม
โอ้ยนี่ข้างเขา
อร่อย ดูค้างคาวทุกคนตัวเล็กนะไม่ใหญ่นะครับค้างคาวในนี้
ตรงนี้
นี่ โอเค นี่ครับจุดท้ายสุดของ
ทำปากว่า
ถ้ำปากกว้างนะครับห้องโถงห้องสุดท้ายสวยงาม นะครับผมแนะนำทุกคนนะถ้ามาเที่ยว ถ้ำนี้แนะนำใส่แมสมาจะดีเพราะว่าด้านในมันจะเป็นผงขี้ค้างคาวแล้วค่อนข้างจะเป็นฝุ่นนิดนึง
เป็นฝุ่น
นะครับ ใช่ แต่สวยสวยทุกคนแนะนำมาเที่ยวกัน
อันนั้นเป็นปล่องเป็นปล่อง
อ๋อ
ลงดับไฟมันจะเป็นปล่องเห็นไหม
นี่ไงใช่ทุกคนดูมันจะมีแสงลอดเข้ามาได้แสดงว่าด้านบนเนี่ยมีช่องให้แสงลอดเข้ามา
ใช่มีช่อง
น่าจะเป็นทางเข้าออกอีกทางหนึ่งของค้างคาวด้วยมั้ง
ใช่
เวลาออกหากินกลางคืนเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยครับเห็นไหม ว้าวสวยงาม
เนี่ย หินงอกตรงนี้สวย
สวยงามถ้ำปากกว้าง
เนี่ย หินงอกตรงนี้สวยนะ
นี่สวยอันนี้สวยดี
หินงอกสวย
สวย
ว้าว
เห็นไหม
ธรรมชาติ 100% เลยนะครับไม่มีการตกแต่งต่อเติม
ใช่ธรรมชาติไม่มีการ
แต่งอะไรเลย
เนาะ
ปรุงแต่งอะไรเลย
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ประติมากรรมธรรมชาติ
และ เขาไม่ให้เอาไฟมาติดด้วย
อ๋อผมว่าอย่างเงี้ยดี
ที่อื่นเขามีไฟนะที่ยังทำเขาบินยังอะไรเนี่ย
อ๋อ ว้าว สวยจัง ดูฮะ แต่ไม่เหม็นไม่เหม็นไม่มีกลิ่นค้างคาวเลยเนาะ
ข้างล่างเหม็นกว่านะ
เนาะ
ข้างล่างที่เราถ้ำดินน่ะเหม็นกว่านะ
แสดงว่าตรงนี้ฮะ แสดงว่าตรงนี้อากาศถ่ายเทดีแล้วก็อากาศเย็นด้วยวิดู นี่ยังมีเป็นหยดน้ำ
สวยนะน่ะ
แสดงว่ามันยังมีชีวิตกำลังเจริญเติบโตได้อีกเนาะ
เมื่อกี้ เรามองอยู่ว่ามันสวยอยู่
ใช่
นี่ทุกคนเห็นไหม
สวยอ่ะ
มีความชื้นนี่ฮะเป็นหยดน้ำเนี่ยฮะแล้วน้ำมันจะผ่าแร่ธาตุมาใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วมันก็จะ เขาเรียกอะไรตกตะกอนเป็นหินงอกหินย้อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ว้าว Amazing มากครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะ
นี่ข้างคาวตรงนี้ที่ข้างคาวเพียบเลยนี่
อ๋อนี่ขี้ค้างคาวเหรอฮะ
นี่นี่นี่
อ๋อนี่ทุกคน
นี่มาเนี่ยเพียบเลย
ขี้ค้างคาว
เพียบเลย
นี่ ปุ๋ยชั้นดีเลยนะ
อุ้ยฉันดีอ่ะ
ราคาแพงด้วยถ้าเราไปซื้อ
ใช่เราไปซื้อ
โลหลายตังค์เลย
ลูกไล่ตังค์
<laughs> ใช่ แต่เข้ามาห้ามเก็บนะทุกคน
ห้ามตอนนี้ห้ามตอนนี้
ห้ามเก็บนะครับ
ไม่เก็บ
ไอ้
ใช่
ต้นไม้แห้งๆเขายังห่วงเลย
มีความผิดเลยนะ
มีความผิดนะ
มีกฎหมายรองรับอยู่นะทุกคน ห้ามเก็บของป่า นะครับ
ไม้จะตายยายเตยยังไม่ให้เลย
ใช่
ตอนนั้นคนงานมาห้ายังไม่ให้เลย คนงานตัดอ้อย
เก็บไปแต่เพียงภาพถ่ายทิ้งไว้เพียงความทรงจำนะทุกคนแล้วก็มาเที่ยวกันอีก นี่สวยนะ เนี่ยครับผมมารีวิวทุกคนได้ชมเนาะแล้วเดี๋ยวก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ เจ้าหน้าที่พี่ๆใจดีน่ารักทุกคนเลย เฮ้ยตรงนั้นเราเข้าไปยังพี่อ๋อไปมาแล้วโอเค
สุดแค่นั้น
นี่ฮะ นี่เป็นหลุมใหญ่นะ
นี่ลุงใหญ่
ใช่
ถ่ายรูปอะเนี่ยหันไปทางนั้นสวย
โอ้โหนี่ทุกคนปากถ้ำที่เราลงมา โหอลังการอ่ะ สวยมากสวยมากสวยมาก แล้วแสงมันส่องแล้วแบบ
ใช่
ผนังถ้ำมันจะเป็นสีทองทองเลยนะพี่
บอกใครๆก็บอกว่าสวยเนี่ย
ว้าวเดี๋ยวผมขอเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้แป๊บนึง
นี่ถ่าย
อ๋อ วิ ทุกคน
เดินไปได้
โอเค ทุกคนดูหินงอกหินย้อยครับ
หัวหน้าห่วงความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
อ๋อน่ารักมากพี่เจ้าหน้าที่ ทุกคนดูตรงนี้จะเป็นหินเขาเรียกอะไรหินงอกหินย้อยนะ คือใหญ่โตอลังการมากครับ ว้าวสวยอะ ดูฮะ โอ้ใหญ่มากเลยอะทุกคนตรงเนี้ยเห็นไหม ว้าว Amazing ดูความกว้างใหญ่ของถ้ำนี้ เป็นหุบเขาเลยอะทุกคนนี่ฮะ ว้าว โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนแล้วเดี๋ยวเราไปกันอีกถ้ำหนึ่งครับทุกคนชื่อว่าถ้ำ แม่ธรณีครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลย ครับ